สวัสดีครับวันนี้เกษตรคนต้องสู้นะครับดูถึงสวนนะครับ เข้ามาเที่ยวชมสวนทุเรียนอินทรีย์นะครับของสวน พี่ไข่นะครับ อยู่ที่ซอยบ้านเขาพังนะครับหมู่เจ็ดตำบลเชี่ยวเหลียงนะครับ มาดูวิธีการตัดแต่งดอกนะครับช่วงนี้ ทุเรียนนะครับจะออกดอก เยอะนะครับ การตัดแต่งดอกช่วง
นี่บาน อ่างใหญ่อ่างอ่างอ่างใหญ่แล้ว
อ่าเป็นเป็นทางเป็นอ่าหางแย่แล้วนะ
อ่า
กับ จะจริงๆเขาตัดอ่าก่อนตัดแต่งดอกนี่ก่อน ก่อนเป็นหางแย่หรือว่าช่วงหางแย่อ่าพี่แค่
อ๋อก็แล้วแต่ ชุดใครชุดมันกันอันนี้คือแจ้งมันหมาเกินนะซึ่งโอ้แต่มั้ง
อ่า อ่า นะครับนี่อ่าดูกันนะครับเป็นหางแย่นะฮะติดเยอะนะครับ นี่ครับ แกทำเป็นอ่า สวนแนวอินทรีย์นะครับมันจะเป็น อ่าสวนแรกนะครับที่ในซอยเขาพังนะครับที่เน้นอ่าอินทรีย์นะครับ การใช้ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของอ่า จักธนูไป
จากกันเนาะ
ไปใครนะใช้มากี่ปีเลยจักธนูนี้
อ่า จ่ายมาตลอดด้วย
ครับใช้มา อ่า ประมาณกี่ปีเลย เกิดการดีใจนะ
สี่ปีอะ
อ่านี่นะครับ การใช้อ่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับทำทุเรียน
ตอนนี้มันสี่ปีว่าจะห้าปี
อ่าใช้มาประมาณสี่ปีนะครับของ อ่าปุ๋ยอินทรีย์ของจักธนูนะครับ อ่าช่วงนี้ก็ นะครับมันติดเยอะนะครับก็ตัดแต่งออกบ้างนะครับ เพราะทุเรียนอ่าต้นยังสาวอยู่ นะครับ นี้อ่าโยงกิ้งโยงได้ปีแค่ทำเองพี่
มายัง
จางเขานะก็ต้อง
อ่า นี่ไม่เคยโยงไม่เคยทำอ่ะ
อ่าต้องให้ต้องให้เขาคนที่เขาเป็นนั่นนะ
อ่าใช่
ครับ เนี่ยทุเรียนต้นสี่ห้าปีนะครับ นี่รุ่นหางแย้นะครับ ในช่วงดอกขบวนก็เอาเอาอ้อใช่ไหมพี่กะ
เอาอ้อ
เอาอ้อนะเอาไว้ไหวช่วงหลังๆนี่พอนะ
อะไร
นี่ที่ติดดอกทั้งหมดเอ่อกี่ต้นได้พี่แกนี่
ประมาณร้อย
อ่าประมาณร้อยต้นนะครับแต่ว่าทุเรียน อ่ากี่ร้อยทุเรียนทั้งหมด
ร้อยกว่าต้น
ทุเรียนก็ร้อยป่านะครับแต่ว่าติดอ่าติดดอกรุ่นนี้ก็น่าจะประมาณร้อยต้นนะครับ เป็นทุเรียนสาว นะครับ นี่คือเราแต่งเอาไว้ไว้ประมาณกลางๆนะนะอ่าไว้ประมาณกลางๆเพื่อให้เพื่อให้การเลี้ยงลูกได้ดีนะครับการการแต่งดอกทุเรียนนะครับ
อ่า
คือระหว่าง ช่วง โคนกิ่งนะครับก็ ห่างประมาณสักศอกนะครับแล้วก็ ช่วง ปลายกิ่งก็จาก กิ่งมาก็ประมาณศอกนะครับหรือไว้ลูกท้องกิ่งนะครับ การเลี้ยงลูกการเจริญเติบโตของลูกจะได้ดีนะครับ นะครับ
ตอนนี้มันเป็นพอดีเลยไม่ต้องนี่คือ
อ่าบางทีมันจัดมาเองเลยนะบางต้นนะ
นั่นนะ
<laughs> นี่มันก็รุ่นรุ่นเดียวหมดเลยอ่ะไปไปใกล้นี่
น้องนิดๆมาเพราะน่าจะทันกันหมดอ่ะ
น่าจะทันกันหมดแล้วนะดูดูนะพอเป็นหางแย่หมด
อ่า ก็เลยห้างใหญ่หมด
ครับ
นี่ก็ลงไปเรื่อยๆ
นี่ช่วงระยะหางแย้พี่ไข่ให้ให้น้ำกี่นาทีนะครับนี่
อ๋อนี่เลือดที่บ้านอะไรที่
อ่าประมาณสิบห้านาทีนะ
อ่า
ก็คือคือลดลงนะนะช่วงหางแย้นะ
ลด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 
อ่าแต่ก่อนหน้านี้เราให้ประมาณ
ยี่สิบ
ประมาณยี่สิบนาทีนะนะครับการให้น้ำก็อยู่แต่ละพื้นที่นะครับ นี่นะในพื้นที่อ่า อ่าบนภูเขานะครับพื้นที่สวย
มันจะ มันจะเหมือนกันมันจะมดไม่ได้
นี่ครับ อ่ามันจะ
เพราะแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน
อ่ามันจะไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่ นะครับ เพราะว่าหลังจากระยะหางแย้ก็คอยเพิ่มน้ำ
เพิ่มแล้วทีเนี้ย
อ่าเคย
ฮัดแต่ทีเนี้ย
เพราะว่าลูกเริ่มเริ่มเท้าทักไข่ใกล้นะ
อ่า
เขาก็ค่อยเพิ่มน้ำทีละนิดนะครับ ตามอ่าเปอร์เซ็นต์ของแต่ละพื้นที่แต่ละสวนนะครับ มันจะต่างกันนะ การให้ให้น้ำทุเรียน นี่นะครับ นะแกก็จะตัดอ่าแต่งตรง ช่วง ช่วงโคนโคนกิ่งนะครับออกประมาณศอกนะครับนี่การไว้ ไว้ไว้ดอกนะครับไว้ลูกที่ถูกต้องนะครับก็ที่ท้องกิ่งนะครับ นี่นะ นะครับ ครับอยู่บนยอดเขาสูงนะครับนี่ นะครับ ยอดเขานะครับนี่ อยู่ที่อ่า ซอยบ้านเขาพังนะครับ โซนนี้นะครับทุเรียนจะเยอะนะครับในของจังหวัดระนองนะครับทุเรียนจะเยอะนะครับในเขตอำเภอกะเปอร์นะครับ เขตกะเปอร์ในเขตอำเภอละอุ่นแล้วก็อำเภอกะบุรีนะครับทุเรียนจะเยอะกว่าเพื่อน นะครับ นี่ฮะลูกใหญ่ก็ติดอยู่รุ่นหนึ่งแล้วนะครับนี่ ไอ้ลูกขนาดนี้นี่ประมาณ กี่เดือนแล้วเดือนหนึ่งได้นะ
ได้แล้ว
ประมาณหนึ่งเดือน
นี่เราว่าว่าแหละ
อ่า นี่นะฮะที่แกตัดแต่ง ดอกนะครับตรงกิ่งนะครับ นี่นะครับทำแบบ แนวเกษตรปลอดภัยนะครับ นี่พอตัดแต่งชุดนึงก็เดี๋ยวพอสักพักก็ต้องต้องแต่งอีกสักทีไหม
มาแต่งลูกแล้วทีเนี้ย
ทีนี้ก็ต้องคอยคอยดูคอยรู้อ่า
อ่า
ให้เท้าไข่ใกล้ก่อนนะเท้าไข่ห้านแล้วค่อยแต่งอีกทีนึง
นั่นแหละ
ครับ นี่รุ่นที่ว่า เริ่มจะเข้าดอกบานก็มีอยู่รุ่นนั้นนะ นะครับนี่การ ตัดแต่ง ดอกทุเรียนนะครับ ให้ไว้ท้องกิ่งนะครับของ สวนพริกไข่ ครับ ส่วนนี้คือสวนเกษตรปลอดภัยนะครับเกษตรอินทรีย์ นะครับนี่นะครับดูการ ถ้าบางทีไอ้ดอกนี่เขาใช้น้ำชีสนะบิ๊กเอบิ๊กนะเขาใช้น้ำชีสให้มันหลุดออกมานะครับ
ใช่ใช่
ไฟนี้อ่า เพียไฟไรแดงไม่ลง
มันพ้นเลยอันนี้พ้น
อ่าไฟไฟนู้ยังพอยังไม่อยู่เลย
เออ
กับไฟ
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
กับ ไฟกาบุรีไฟอ่าลังส่วนไฟเนาะ
อืม
นี่นะทุเรียนก็สวยนะครับ สี่ปีกว่า นะครับดูแลรักษาแนวอินทรีย์มาตลอดนะครับ นี่นะทำเองไม่จ้างใครด้วยนะ
ฮะ
อ่า คือทุเรียนเราต้องทำเองนะเราเราจะรู้
ใช่ใช่ใช่
ครับต้องศึกษามันไปเรื่อย
ไอ้เผือนก็มาไม่ยัดได้
ๆครับ
ไม่รู้ผลทำมันเพิ่มไม่เหมือนเรา
ใช่เราได้รู้นะ
อืม
เป็นเยอะก็ตัดแต่งซะบ้างนะครับ นี่นะฮะไว้ลูกก็นะครับประมาณท้องกิ่งนะครับ นะ ครับจะเป็นการเลี้ยงลูกได้ดีนะครับ ทุเรียน ดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ทุเรียนอ่า พันธุ์ กระดุม กับ อ่าทุเรียน อ่าพวงมณีจะไม่ไปใกล้ที่อยู่ข้างหลังนะ
อ่า
กระดุมกับพวงมณีนะครับ นี่ต้นอ่าโตติดลูกแล้วนะครับ ใครแต่งดอกยังไงข้างหลังเนาะ
โอ้แต้งของเรื่อยๆเลยนะ
อ่าเดี๋ยวผมลงไปไปไปชมไอ้ทุเรียนนู้นก่อนนะ
อ่าได้ให้มาลองหนังนี้ก็ได้
ครับ ไปดูอ่าทุเรียนนะครับอายุประมาณสี่ปีนะครับของกระดุม และพวงมณีนะครับที่ อ่า กระเปอร์นะครับ บ้านเขาพัง นี่นะครับอยู่ที่เขา ชันนะครับสูงมากนี่ นะครับ
อันลงขาเป็นทางเดินนี่
แถวแถวไหนแหละไม่รู้
ไปอ่ะ ไปเลย
แถวหลังอีกแถวนั้นนะ
ดูต่างนี้ไปไปต่างนี้ได้ไปลงกันนะทางบ้านเลย
ครับ นี่ทุเรียนนะครับสวยนะครับ แนวอินทรีย์แนวเกษตรปลอดภัย นะครับ ทำเป็นสวนแรกของซอยเขาพังเลยนะครับนี่ นะครับสวนของพี่ไข่นะครับ นะครับ แนวอินทรีย์นะครับแนวเกษตรปลอดภัยก็ทำได้นะครับนี่นะครับดู นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นลูกแล้วใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชม อ่า นี่ครับนี่เป็นหมอนทองนะครับ เราไปชม
เนี่ยลงมาเลย
นี่หมอนทองนะครับ ตอนนี้ก็ดอเน้นเจ็กแล้วนะ
เนี่ย ตรงนี้สามสิบได้
อืม
ตอนตอนมันจับใช่ไหม
ครับ
เราเลย ตึงอายุไม่ได้
นี่ตอนขนาดนี้นี่คือว่าประมาณ อ่า
ตอนนี้เราสามสิบรู้อะ
ประมาณสามสิบลูนะ
อ่า
ครับดอกเยอะนะครับดูกำลังต้นนะครับการไว้ลูก
มันมันเยอะอยู่
นะครับดูกำลังต้นนะครับว่า อ่าเราจะไว้ที่เท่าไหร่นะครับนี่ อ่า นี่ กระดุมใช่ไหม
กระดุม
อ่านี่ครับกระดุมกระดุมทองนะครับนี่กระดุมนะครับ อายุกี่ปีแล้วพี่ไก่
เท่ากันนะสี่ปีกว่ามั้งสี่ปีกว่า
อ่าสี่ปีกว่านะครับ นี่นะครับแฝนลูกแล้วนะครับนะนะครับ ลูกเท่าไข่นกกระทาแล้ว นี่นะครับ นี่นะ พันกระดุม
เฮ้ย
ครับ
รู้ไหม
วันนั้นมาดอกบานยังไม่เห็นลูกคนนี้ดิ
อืม
นี่เดินไม่กี่วันนี้นี่ นี่ครับดอกของอ่ากระดุมนะครับ ของอำเภอกะเปอนะครับ ถ้าที่ผ่านมาทราบว่ามันมีอยู่ที่ที่ของต้นแปลงเดียวแล้วไปใครประมาณนะ
อืม
เจ้าของคนอื่นมีไหม ที่เจ้าข้าว
แล้วก็เออมีไม่เป็นไม่ได้ต้นไม่ได้ต้น
ยังยังยังไม่เป็นดอกเป็นลูกที่นะ
อ่า
อ่าอันนี้พวงมณี ใช่ไหมพี่กัน
ประมาณนี้
อ่านี่ พวงมณีนะครับ สี่ปีกว่า นะครับดูลำต้นนะครับนี่แกใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับใส่โคนไว้นี่ นะครับ นี่ก็ มันยังไม่ดอกเท่าไรก็ไหวเรื่อยๆก่อนนะ แล้วก็นี่กระดุมอีกต้นนะครับ อ่า ครับ กระดุมมันน่าจะติดดอกว่านะดูดูแล้วนะ
นั่นเลย
กระดุมนะ
ก็มันกับอันปีแหอย่างวะ
ครับ นี่การ
มันจะเป๊ะเป๊ะทีเดียวมันเป็นไม่ได้
การใช้แบบแนวอินทรีย์นะครับก็มี ดอกมีลูกได้เหมือนกันนะครับโดยไม่ ต้องไปใช้พวก สาร ที่เป็นอันตรายนะครับไม่ต้องใช้พวกเพคโคเบนโซนนะครับในการ ทำดอกนะครับ หรือว่ากดใบนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ดอกของ กระดุมอายุสี่ปีกว่านะครับ
เดี๋ยวก็เลยมามาเลยเดือนหน้าแล้ว ตึมไหม
ก็ก็
ลูกกำเป๊ะ
อืม นี่นะครับ นี่นะครับมาศึกษานะครับในแนวอ่า ของ ทำแบบแนวอินทรีย์นะครับเพื่อ อ่าการไว้ลูก ไว้ผลของอ่าทุเรียนนะครับ ทำได้นะครับ นะครับ กำลังต้น นะครับ สวยมากนะครับการแต่งกิ่งไว้กิ่งก็สวยนะครับอย่างนี้นะครับ ต้นขนาดนี้ก็ยังเราก็สามสิบลูได้นะ
ห้าได้
ได้นะครับดูกำลังต้นนะครับ นี่เพิ่งปล่อยเป็นปีแรกนะครับ ที่จะแขวนลูกไว้นะฮะเมื่อปีที่แล้วก็ ไว้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ คือบางทีถ้าว่าเราไม่ไม่ช่วยมันปลดอันนี้ก็บางทีพวกเพียพวกได้มันขาวไปนั้นได้นะ
อ่าทำรังไง ทำรังได้ติดบึง
อ่า
มันเยอะ
เนี่ยนะฮะการ อ่าเขี่ยนะครับ ช่วงหางแย้ นะครับ เพื่อกันพวกอ่าเพลี้ยแมลงนะครับที่เข้าไปอยู่นะครับในช่อดอกนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เกษตรคนต้องสู้นะครับ ดูถึงสวนนะครับ เข้ามาเที่ยวชมนะครับ สวน แนวเกษตรปลอดภัยนะครับของ พี่ไข่นะครับ บ้าน เขาพังนะครับ หมู่เจ็ด ตำบลเชี่ยวเหลียงอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับ ทุเรียน แบบแนวเกษตรปลอดภัยนะครับ ที่ไม่ใช้พวกสารเคมี ที่เป็นอันตรายนะครับ ต่ออผู้บริโภคและ เจ้าของสวนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ